เราเริ่มจากการไขบ้านเข้าไปกันนะฮะ แล้วก็ ดูนะฮะว่า ภายในนะฮะมีทรัพย์สินอะไรบ้าง เราไล่ตั้งแต่ล้วงเข้าไปในเก๊ะก่อนเลย
เฮ้ยไฟดูด
เปล่าเจ็บ ทำแป๊บ เราเปิดเครื่องเช็คเปอร์เซ็นต์แล้วนะฮะ ตอนนี้เครื่องเช็คกำลังรันอยู่นะฮะ ระหว่างรอเราก็ลองรื้อเก๊ะดู <laughs> ของมีค่าอะไรบ้าง กูชี้นำอย่างเดียวเลย ก่อนเราเข้าเราวาดดูก่อนมันติดยัง
เช็ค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 
เช็คพร้อมหรือยัง เริ่มแล้วแต่ยังไม่ได้ แล้วเราก็ ทิ้งได้แล้ว เข้าแอปอะ ปึ๊บ รอ5 นาที ระหว่างรอ5 นาทีก็รื้อดูในเก๊ะ อะไรวะ อ่ะเราเช็คกันเลยดีฝ่า แหวนวงนี้นะฮะวงนี้ ไม่เอาอยากได้ข้างๆ
วางเลยไม่ได้เหรอวางเฉยๆไม่ได้
มัน เห็นก้นแล้วมันไม่รู้ว่าเป็นงานอันไหน แล้วข้างๆวางไปแล้วนะฮะ จะวางแล้วนะฮะ จะวางจริงๆแล้วนะฮะ
พี่ก็วางอยู่ไม่ใช่เหรอ
นี่ด้านนี้ดีกว่า ตรงนี้ดีกว่า ตรงไหนดี ตรงนี้ไม่มีน้ำไม่สาร หรือมีวะ อ่ะลองตรงนี้ดู ถ้าไม่ถึงอาจจะมีแบบ เพชร ถ้าไปโดนเพชรโดนอะไร มันจะนับว่าเป็นคาร์บอนเนี่ย ถ้าโดนพลอยโดนเพชรอะใช่
เพชรอะนะ
ก็เลยไม่รู้เนี่ยมันแหลมๆขอบเพชรมาไม่รู้เปอร์เซ็นต์มันถึงหรือเปล่า นี่ ได้ 75.04 นะจ๊ะ หรือ 18.01K แล้วเราก็กดปินได้เลย